สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปประจำวันพุธครับในทุกๆวันพุธแบบนี้นะครับผมก็จะมีสาระความรู้ดีๆนะครับมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับผมวิธีเช็คเทรนด์ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลอ่าแล้วก็วิธีการหาข้อมูลราคาต่างๆเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นช่วงที่มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่มีโอกาสถามผมเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าเราจะรู้ราคาล่วงหน้าได้อย่างไรเราจะรู้เทรนด์รู้กระแสของมันได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเทคนิคของผมเนี่ยมาเล่าแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ฟังกันครับก่อนที่จะไปเริ่มพูดคุยกันนะครับผมขออนุญาตบอกก่อนเลยนะว่าร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้กับ แอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายให้กับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้และขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วนะครับพวกเราจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าก็แค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับและเรื่องต่อมาที่ผมอยากเล่าให้ฟังก็คือสำหรับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะแต่ละร้านเนี่ยในแต่ละจังหวัดอ่ะมันจะไม่เท่ากันเลยมันไม่มีราคากลางครับมันขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละพื้นที่นั้นมีปลายทางส่งของที่ไหนอย่างไรนะครับที่สำคัญคือมันเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนต่างๆด้วยเนาะเช่น ถ้าเกิดว่าสำหรับท่านที่อยู่เปิดร้านอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลอย่างเงี้ยแล้วไปส่งโรงงานที่เดียวกับผมที่ระยองอย่างเงี้ยเปรียบเทียบกับจากพิษณุโลกขนส่งไปที่ระยองอย่างเงี้ยราคาต้นทุนในการขนส่งก็ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้ส่งโรงงานเดียวกันเนี่ยราคาบริหารจัดการต้นทุนก็จะไม่เท่ากันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกก่อนว่าราคารับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยในพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันจะมีการแข่งขันกันเองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบนะผมไม่แนะนำให้เอาร้านที่อยู่จังหวัดไกลๆกันนะมาเปรียบกันเพราะยังไงราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่เดียวกันจังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกันอย่างเงี้ยเอามาเปรียบกันอันนี้ผมว่าแฟร์นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เองเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะเกี่ยวกับวิธีการนะครับดูนะครับผมในเรื่องของเทรนด์ราคาต่างๆนะว่าอย่างบริษัทเราเนี่ยแน่นอนว่าธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ทำการรับซื้อของเข้ามา แล้วก็ทำการมาคัดแยก process ต่างๆ แล้วก็ขายต่อเนาะสู่โรงงานผลิต ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะสำหรับธุรกิจนี้ก็คือเขาเรียกว่าในเรื่องการเก็งกำไรหรือการพยากรณ์ราคาล่วงหน้าเนาะเช่น ถ้าเป็นธุรกิจที่ cash flow ไม่หนาเนาะอย่างตัวผมเนี่ย cash flow ไม่หนา cash flow ก็มีไม่กี่ล้านเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะต้องสต็อกของมากๆเนี่ยความเสี่ยงมันสูงเพราะเรายังเป็นหนี้แบงก์ยังต้องเสียดอกเบี้ยต่างๆอยู่เนาะยังมี โอ ดี อยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจบน cash flow สูงๆไม่มีภาระหนี้สิน โอ ดี ต่างๆเนาะมันก็สามารถที่จะมีกำลังทรัพยากรในการที่จะเก็บเหมือนการซื้อหุ้นเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นรายเล็กอย่างผมอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้วิธีการซื้อมาขายไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเก็งกำไรเนี่ยระยะยาวเราคงทำไม่ได้แต่ถ้าเป็น short สั้นๆระยะสั้นๆหรือดูเทรนด์ว่าเฮ้ยณตอนนี้เนี่ยต้องทำการรีบตัดล็อตออกขายแล้วหรือณช่วงนี้เนี่ยยังพอยังพออยู่ในเกณฑ์ที่ยังพอสต็อกได้เก็บไว้ได้มีลุ้นมีแนวโน้มต่างๆเนี่ยอันนี้วันนี้ก็จะมาเล่าแบ่งปันเทรนด์ให้ฟังเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเป็นในกรณีที่เปิดธุรกิจใหม่นะและ cash flow ยังไม่หนานะคำว่า cash flow ไม่หนาของผมในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่ามีเงินหมุนเวียนการซื้อของเนี่ยที่ต่ำกว่าสิบล้านเนี่ยผมว่าเนี่ย cash flow ยังไม่หนาความเสี่ยงยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นก็จะไม่แนะนำนะครับให้ทำการเก็งกำไรที่เป็นระยะก้อนใหญ่ๆระยะยาวๆอะไรอย่างนี้นะความเสี่ยงสูงมากอย่าลืมนะครับว่าธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เราเนี่ยเอาเงินสดของเราเนี่ยที่มันมีมูลค่าอยู่แล้วเนี่ยไปซื้อขยะเข้ามา ขยะตัวนั้นเนี่ยจะมีมูลค่าก็ต่อเมื่อขยะถูกแปรเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบในการผลิตใหม่เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย มันจะไม่มีมูลค่าเหมือนพวกทองคำ ไม่มีมูลค่าเหมือนสินทรัพย์ asset อื่นๆที่ สมมติว่าซื้อมาปุ๊บมันยังมีขาดทุนขาดทุนนิดๆหน่อยๆมันก็ยังมีมูลค่าอยู่แต่ของเก่าเนี่ยบางรายการเนี่ยถ้าเกิดซื้อมาเก็บไว้เยอะแล้ววันหนึ่งเขาบอกว่ายุติการซื้อสินค้าตัวนี้ไม่เป็นที่ต้องการแล้วเงินเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจเราเนี่ยจะค่อนข้างมีความซับซ้อนพอสมควรถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นนะครับดังนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าวิธีที่ผมเนี่ยใช้ในการเช็คเทรนด์ราคาต่างๆเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะโดยปกติผมจะมีทั้งสิ้นสามวิธีเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่หนึ่งกันครับ สำหรับวิธีแรกนะครับที่ผมใช้ในการเช็คเทรนด์ราคาต่างๆเนาะผมก็จะใช้วิธีการดูสถานการณ์ของอุตสาหกรรมนั้นๆว่าอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เป็นไปในทิศทางบวกหรือเป็นไปในทิศทางลบแน่นอนว่าถ้าสถานการณ์อุตสาหกรรมในช่วงที่เป็นทิศทางลบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็น fact เลยว่ามูลค่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันก็ต้อง down ลงนะครับผมเนาะแต่ถ้าเกิดในสถานการณ์บวกเนาะเช่นอุตสาหกรรมนั้นกำลังเป็นแดนบวกนะแล้วก็โรงงานเนี่ยสามารถค้าขายได้ดีทำกำไรได้ดีแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีกำลังในการเรียก supply เข้าเนาะอันนี้มันก็ไม่ได้แม่นเป๊ะแต่มันทำให้เราอะได้เห็นในเรื่องของสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มทิศทางต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นอันนี้เป็นวิธีของผมนะวิธีการจะทำยังไงเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอของผมกันครับ ครับสำหรับวิธีแรกที่ผมใช้ดูนะครับผมผมก็จะมาเปิดนะครับผมในส่วนของหน้าเซตเนาะหน้าเซตก็เปิดไม่ยากนะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าเซตแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ set dot or dot th นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับผมของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็จะสะท้อนให้เราเห็นเนาะถึงพวกดัชนีต่างๆสถานการณ์ทางเศรษฐกิจความสามารถในเรื่องของ industry ต่างๆเนาะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะสมมุติว่าผมอยากรู้ในหมวดของอุตสาหกรรมกระดาษนะผมในช่องค้นหาผมก็พิมพ์เข้าไปเลยว่ากระดาษ พอเราพิมพ์เข้าไปแล้วนะครับผมเราเนี่ยก็จะเจอนะนี่เขาเรียกว่า Paper Industry ก็คือเป็นข้อมูลดัชนีเซตหมวดหมู่กระดาษและวัสดุการพิมพ์นะครับผมเราก็เข้าไปดู เวลาดูถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรนะผมแนะนำนะให้ทำการเปิดตัวนี้เป็นสถานการณ์นะครับผมสามเดือนเราจะค่อนข้างเห็นภาพที่ชัด เราจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยของเดือนกุมภาสถานการณ์เป็นแบบนี้เนาะ พอมาถึงช่วงมีนาสถานการณ์อยู่ในทิศทางลงดิ่งดิ่งดิ่ง มันก็จะไปสอดคล้องนะครับผมกับสถานการณ์ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลราคารับซื้อนะตัวเศษกระดาษของเราเนาะถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับผมที่ติดตามเราอยู่เนาะก็สามารถดูได้ที่ใบราคาหน้าเพจเนาะเราก็จะสะท้อนให้เห็นได้ว่าในช่วงสถานการณ์ที่เป็นขาลงเนี่ยตัวกระดาษเนี่ยมันก็จะมีทิศทางที่เป็นขาลงเนี่ยตามไปด้วยนะแต่อย่างช่วงไหนเนี่ยที่เป็นสถานการณ์ในทิศทางบวกนะครับผมมันก็จะมีสถานการณ์ที่เป็นขาขึ้นแบบนี้อย่างเช่นช่วงนี้เองเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนก็คือหลังสงกรานต์เป็นต้นมานะครับผมเราก็จะจำได้ว่าราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในหมวดของพวกกระดาษแข็งของเรากระดาษย่อยและก็กระดาษขาวดำเนี่ยมันมีการทยอยปรับขึ้นมาตามสถานการณ์ต่างๆเนาะพวกนี้มันก็จะค่อนข้างสะท้อนนะครับผมให้เราเนี่ยได้เห็นเทรนด์ต่างๆนะว่าโอเคนะช่วงนี้สถานการณ์เป็นไปในช่วงนี้เนาะแล้วถ้าเกิดดูจากกราฟเนี่ยมันก็จะยังน่าจะเดินหน้าไปต่อได้เพราะมันผ่านจุดที่ต่ำที่สุดไปแล้วอะไรแบบนี้เนาะหรือจะดูย้อนจากหกเดือนก็ได้เราก็จะได้รู้ว่าโอเค หกหกถ้าเราจำได้นะราคามันค่อนข้างต่ำเนาะมกราราคาค่อนข้างพีคจากนั้นมาก็ดาวลงมาช่วงเมษาเนี่ยมันแทบจะเป็นจุดต่ำที่สุดเลยในรอบหกเอ่อในรอบสามเดือนนะครับเพราะตรงนี้มันต่ำที่สุดหกเดือนเนาะแล้วตอนนี้ก็เป็นทิศทางในขาขึ้นเนาะตัวนี้มันก็พอจะช่วยให้เราได้ดูว่าโอเคมีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งที่ช่วงนี้สถานการณ์กระดาษของเราเนี่ยราคาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับเนาะอันนี้สำหรับหมวดกระดาษเนาะต่อมาถ้าเกิดว่าเราอยากดูนะครับผมในหมวดของเศษเหล็กนะครับผมเราก็สามารถพิมพ์ค้นหาเข้าไปได้นะแล้วเราก็ลองมาดูในตัวอุตสาหกรรม industry ของเขานะครับ นี่เขาจะขึ้นว่า Steel Industry ข้อมูลดัชนีหมวดธุรกิจเหล็กผลิตภัณฑ์โลหะนะครับ Steel and Metal Product Steel อ่าเราก็เข้าไปดู เราก็จะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ทิศทางในอย่างวันนี้มันก็บวกขึ้นมาเนาะแต่เอาให้ชัวร์นะเห็นไหมมันจะมีเยอะกว่ากระดาษเนาะอุตสาหกรรมเศษเหล็กที่เข้ามหาชนเนี่ย เนี่ยทั้งบอร์ดเป็นเขียวเกือบหมดเลยแม้แต่ของ ที เอส ที เอช นะครับผมของ Tata Steel เนี่ยก็เป็น part บวกเนาะ เราก็เข้าไปดูเลยดูสามเดือนเหมือนกัน อ่าเราก็จะเห็นว่าโอเคนะราคาเศษเหล็กเนี่ยมันมีการ down ลงมาในช่วงเมื่อเดือนมีนาคมแล้วก็สะท้อนสถานการณ์เนาะแล้วก็จากนั้นก็มีดีดขึ้นมาบางช่วงนะครับแล้วจากนั้นมันก็มีลงต่อเนื่องถ้าคนจำได้นะสิ้นเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ราคาเศษเหล็กเนี่ยอยู่ดีมันลงวันเดียวเจ็ดสิบกว่าสตางค์เกือบบาทนะครับผมมันจะมีอยู่วันหนึ่งนะถ้าคนจำได้นะเนี่ยมันก็จะไปสะท้อนกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะฮะว่าโอเคสถานการณ์ช่วงไหนเป็นอย่างไรบ้างนะดูย้อนไปได้นะดูย้อนหนึ่งปีก็ดูได้เนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่าอุตสาหกรรมที่เป็นขาลงนะเพราะฉะนั้นก็ยากที่มันจะกลับไปพีคได้เหมือนเดิมเนาะยิ่งถ้าเกิดย้อนไปนะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่ประมาณช่วงโควิดนะครับที่ราคาเศษเหล็กเนี่ยมันดีดไปค่อนข้างสูงนะอย่างหน้าร้านเนี่ยก็ซื้อกันระดับแบบสิบห้าบาทสิบหกบาทเนาะโรงหลอมนี่ก็ซื้อกันโอ้โหแพงมากในช่วงนั้นนะครับผมเนาะจากนั้นเนี่ยราคามันก็จะทำการไล่ดาวลงมาเป็นแบบนี้นะฮะนี่เราก็สามารถเข้าไปดูได้พวกนี้ มันจะเข้าไปดู part ดูช่วงต่างๆได้ว่าสถานการณ์แต่ละช่วงเป็นอย่างไรบ้างเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับผมที่เราเนี่ยใช้ดูในเรื่องของตัว ราคาในอุตสาหกรรมต่างๆเนาะสำหรับวิธีที่สองนะครับสำหรับท่านใดเนาะที่อาจจะมีเป็นโบรกเกอร์เนาะที่เราเข้าไปเปิดพอร์ตอยู่อันเนี้ยก็จะสะดวกกว่าแล้วก็ดูง่ายกว่าสำหรับดูในเว็บของเซ็ตเนาะอย่างเช่นของผมเนี่ยผมก็จะเป็นลูกค้านะครับผมของโบรกเกอร์โบรกเกอร์หนึ่งเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีหมวดในส่วนของตัวเรดาร์มาให้เราดูเนาะเราก็สามารถที่จะมาดูได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะเราก็ไปดูในเรื่องของ paper อ่าเราก็เข้าไปดูในหมวดของ paper นะตอนนี้นะนี่ยี่ห้อนี้นะครับผมก็เป็นหมวดสีเหลืองเนาะถ้าเป็นแดนสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็คาดการณ์กันได้ว่าโอเคมันก็น่าจะยังไม่ได้มีอะไรมากมายที่จะขึ้นหรือจะลงเนาะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็ซื้อขายใน short ระยะสั้นอย่างเงี้ยพอถือได้อยู่นะครับผมเนาะหรือถ้าเป็นในกลุ่มของ steel ช่วงนี้เราจะเห็นได้เลยว่าแดนเนี่ยมันค่อนข้างไปทางแดนดีมากกว่าแดนแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศษเหล็กตรงนี้ถ้าเกิดใครที่พอมีกำลังเนี่ยอาจจะยังพอถูๆไถๆเก็บไว้ได้ในระยะยาวๆมากนะพวกนี้ให้ดูกันเป็นแค่แบบจริงๆมันดูเป็น week by week เลยนะครับผมเนาะตัวนี้ก็ใช้ในการดูได้นะอ่าอย่างหมวดต่อมาที่ผมจะดูบ่อยๆถ้าเศษเหล็กเนี่ยผมแนะนำนะให้เทียบเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ยสองอุตสาหกรรมถ้าจะดูราคาเหล็กให้ดูในหมวดของ steel กับดูในหมวดของ construction นะครับจะค่อนข้างเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดมันจะค่อนข้างสะท้อนได้อยู่ว่าแบบเฮ้ยสถานการณ์เนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะอย่างตอนนี้ถ้าที่ผมดูเนาะมันก็จะไปแดนเหลืองเหลืองไปเขียวนะครับผมแต่เป็นแดนเหลืองซะเยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยในมุมของเศษเหล็กเนี่ยผมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการสต็อกไว้แบบหลายสัปดาห์มากเนาะอย่างเช่นถ้าเต็มก็ควรจะทำการแบบคัดล็อตสักทีนึงก็ดีนะหรือสักสองคันรถก็คัดล็อตสักทีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่แบกภาระในเรื่องของความเสี่ยงสูงเท่าไหร่อันเนี้ยสองวิธีแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิธีการดูในเรื่องของเทรนด์แนวโน้มนะครับผมดูแนวโน้มของราคาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมนั้นๆทีนี้หลังจากที่เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะเขาก็ถามเข้ามาว่าแล้วมันมีวิธีการเช็ครายวันไหมว่าราคาแต่ละพื้นที่มันเป็นยังไงบ้างเผื่อจะได้เอามาพยากรณ์ถูกว่ามันจะเป็นแดนบวกหรือเป็นแดนลบเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีที่สามกันครับ สำหรับวิธีที่สามเป็นวิธีการดูราคานะครับรายวันเนาะของร้านต่างๆ ตัวนี้เราก็ใช้ในการเช็คในเรื่องของเทรนด์ต่างๆได้เหมือนกันนะครับว่าบางทีเนี่ยเวลาที่อย่างเราเป็นผู้บริหารใช่ไหมเราก็ควรที่จะดูซอสในหลายๆแหล่งที่มาสักนิดนึงซอสก็คือพวกแหล่งที่มาของข้อมูลเนาะควรจะทำให้มันหลากหลายข้อดีก็คือมันใช้ในการเอาเข้ามา compare กันดูนะครับว่ามันสอดคล้องกันไหมถ้ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็โอเค แสดงว่าการพยากรณ์ของเราเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งแต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมย้ำนะว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเรามา compare กันดูแล้วพบว่าเฮ้ยมันย้อนแย้งกันมัน different อะไรอย่างเงี้ยมัน differentiate อย่างเงี้ยก็แสดงได้ว่าตัวนั้นนะช่วงนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เสถียรควรจะให้ความระมัดระวังสูงๆหน่อยเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สามกันครับสำหรับวิธีที่สามครับง่ายมากเข้าไปใน Google เหมือนเดิมเลยแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่าราคารับซื้อขยะรีไซเคิลนะ มันจะมีเยอะมากเลยมีราคาในหลายๆที่นะครับผมเนาะอันนี้ของคุณลุงผมอันนี้ก็จะเป็นของ โน่นนี่นั่นต่างๆนั่นเนี่ยมันจะมีอย่างของผมก็มีเข้าไปดูอัปเดตราคาย้อนหลังของเราก็ได้นะตัวนี้ก็จะมีใบราคาที่เราเนี่ยเป็นหนึ่งร้านที่เราไม่เคยลบในเรื่องของใบราคาเก่าๆออกเนื่องจากว่าเราเนี่ยอยากจะให้ในส่วนนี้เองเนี่ยใบราคาของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนข้อมูลกับลูกค้าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคืออย่างนักวิจัยมาทำงานหรือน้องๆนักเรียนอยากจะมาหาข้อมูลย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงนี้ก็จะสามารถเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้กับนักวิชาการได้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นหนึ่งคนที่เราไม่ลบเนาะแต่เราจะทำการโพสต์ใบราคาต่างๆที่เป็นปัจจุบันเสมอแล้วเราก็จะมีการอัปเดตวันที่นะครับต่างๆเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูกันไหมนะร้านนี้อ่าร้านนี้ก็ดังนะครับผมเนาะนี่อันนี้คืออาเจกเป็นเพื่อนของคุณพ่อที่ผมเคารพนับถือนะครับนะอันนี้จริงๆเราก็ส่งอยู่ที่นี่ด้วยนะอ่าเราก็ส่งไปขายที่นี่ด้วยเราก็ไปเช็คได้อ่ะสองพฤษภาคมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอเคนะทองแดงนะมันเป็นทิศทางแบบนี้นะครับผมเนาะตัวอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตระกูลขวดเพชรก็เริ่มมีการลงมาแล้วนะอันนี้ลงที่วังน้อยเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้เลยต่างๆนะครับนะนี่เห็นไหมราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงระหว่างวันสินค้าต้องมีจำนวนห้าร้อยกิโลกรัมขึ้นไปถ้าน้อยกว่าห้าร้อยลบหนึ่งบาทจากใบราคาต่ำกว่าร้อยลบห้าบาทจากใบราคาพูดง่ายๆก็คือของเอ่อเพื่อนคุณพ่อผมเนี่ยอาเจกอมรเนี่ยเขาก็จะมีราคาต่างๆเนาะที่เผยแพร่นะครับชัดเจนเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของคุณพ่อเนาะอันนี้ก็ก็ส่งกับเขาอยู่เหมือนกันนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้แต่ของเราก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะว่ามีที่ไหนอีกนะครับผมนะสามารถเข้าไปดูได้เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีราคาต่างๆนะอันนี้อย่าง เอส ที อ่ะไปไปดูกัน เอส ที Electronic นะ เขาก็จะมีราคาต่างๆขึ้นมาให้เราดูนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลทองแดงวันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่เหล็กหนาเหล็กบางอยู่เท่าไหร่เนาะอ่ะเราก็คลิกเข้าไปดูนะครับราคารับซื้อหน้าโรงงานเนาะ นี่ก็โอเคนะเขาก็จะมีราคาต่างๆอยู่นี่นี่นี่ เขาจะบอกหมดเลยว่าอะไรราคาเท่าไหร่ต่อกิโลอะไรเงี้ยอย่างแบตเตอรี่ใหญ่ราคานี่เท่านี้นะต่อกิโลนะอ่าทองแดงราคาเท่านี้ต่อกิโลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็จะมีเรื่องราคาให้เราดูเยอะเหมือนกันเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่หลายๆรายเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกันก็คือเริ่มที่จะมีในเรื่องของการเผยแพร่เนี่ยในส่วนของข้อมูลราคาเนี่ยที่ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างจะมีความเป็น public แล้วนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยเขานะมักจะนะมักจะไม่ค่อยเปิดเผยราคากันนะก็คือเหมือนมันจะค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะเป็นผลดีนะต่อร้านนะสมัยก่อนนะแต่ณปัจจุบันผมมองว่าเปิดไปเลยนะอย่างน้อยคือลูกค้าตัดสินใจเอาเองเลยนะครับว่าอะไรเป็นไงอย่างนี้เขาจะบอกว่าราคากระดาษเท่าไหร่เนี่ยราคาเพชรอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เขาจะบอกมาหมดเลยนะครับอันนี้อยู่ปทุมธานีเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสามารถเช็คได้จากในส่วนของ Google ต่างๆในนี้ก็ได้นะพิมพ์เข้าไปว่า เช็คราคารับซื้อขยะรีไซเคิลเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและถ้าเกิดเจอ CW แบบนี้อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะ ก็สำหรับในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์นะครับผมให้กับท่านผู้ชมเนาะโดยเฉพาะกับคนที่กำลังอยากจะทำธุรกิจนี้นะครับธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลเนาะเพราะว่าเรื่องราคาเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควรเนาะเพราะมันมีผลต่อ การตั้งราคารับซื้อด้วยต่อในเรื่องของตั้งเปอร์เซ็นต์กำไรต่างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าในส่วนที่ผมเอามาเล่าแนะนำให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับให้กับท่านที่กำลังจะเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้หรือถ้าเกิดท่านใดนะที่อยู่ในจังหวัดต่างๆและต้องการจะหาราคารับซื้อขยะในพื้นที่นะครับ ง่ายๆเลยก็พิมพ์เข้าไปว่าราคารับซื้อขยะรีไซเคิลตามด้วยจังหวัดตามด้วยเดือนและปีปัจจุบันพยายามพิมพ์เดือนและปีปัจจุบันเอาไว้นะเพราะมันมีผลมากๆนะแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าในประเทศไทยราคามันไม่เท่ากันเลยขนาดเมื่อกี้ถ้าที่เราเปิดเช็คคร่าวๆอ่ะร้านของอาเจกที่เป็นเพื่อนของคุณพ่อเนี่ยกับร้านในพื้นที่ปทุมอ่ะราคายังไม่เท่ากันเลยขนาดเป็นปทุมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง firm ได้ว่า มันยังไม่มีราคากลางในประเทศไทยมันขึ้นอยู่กับการบริหารต้นทุนต่างๆด้วยนะครับฝากติดตามทุกคอนเทนต์ของบริษัทด้วยนะครับก็พิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยคุณเจอผมแน่นอนอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดติดตามเอาไว้นะเพราะมันก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเป็นประโยชน์เสมอนะครับนอกจากนี้เองเรายังมีในส่วนของธุรกิจสุขภาพด้วยจะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งธุรกิจในกลุ่มครับก็คือ CW Media นะครับ CW Media นะครับเราเป็น Production House นะครับที่รับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับที่ผ่านมาเราก็เคยทำงานวิดีโอหลากหลายมากมายเลยสามารถเข้าไปดูผลงานก่อนได้นะและที่สำคัญคือเราสามารถเดินทางไปผลิตให้ได้ทั่วประเทศไทยครับถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ